สนับสนุนโดย เจตาแบก is power power is steam ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับคุณ โอเล่สตรอเบอรี่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆ ตอนจังหวัดในประเทศไทย
เอาละทุกท่าน ตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่ AEC กันแล้วนะ ผมมีแนวคิดว่าเราควรจะส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พืชผลอันไหนราคาไม่ดีก็เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นเลย ไหนใครรู้บ้างว่าเราควรจะส่งเสริมจังหวัดไหนก่อนดี แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอะไรดีๆบ้างล่ะฮะ ว่ามาว่ามา ไหนใครรู้บ้าง
ท่านครับ ผมไม่ทราบหรอกครับว่าจังหวัดไหนมีอะไรเด่นๆบ้าง แต่ผมรู้ว่าจังหวัดไหนมีลิงเยอะที่สุด
ปัดโธ่เรื่องนั้นใครๆเขาก็รู้ ก็จังหวัดลพบุรีไง
ผิด คำตอบที่ถูกต้องก็คือจังหวัดสุรินทร์
นั่นมันสุรินทร์ต่างหากล่ะครับ
ผมขอค้านครับ ผมว่ามีอีกจังหวัดที่ลิงเยอะกว่านะครับ และจังหวัดอะไรอ่ะ ก็จังหวัดลิงบุรีไงครับ
นั่นมันสิงห์บุรีครับ เหมือนหางสอเสือจะหายไปนะครับ
งั้นผมขอถามมั่ง จังหวัดอะไรที่ผมชอบที่สุด
จังหวัดอ่างทอง
เย้ย
ดิฉันขอถามบ้างนะคะ จังหวัดอะไรที่มีคุณพ่อเป็นนักดนตรีคะ
ผมว่าน่าจะเป็นพัทยานะครับ ที่นั่นน่ะ นักดนตรีเยอะแยะเลยล่ะครับ
ผิดค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือจังหวัดสุดสาครค่ะ
นั่นมันสมุทรสาครครับคุณยิ่งเลิฟสงสัยในโพยเขาเขียนให้จะผิดนะครับ ทีนี้ผมขอถามบ้างนะครับ จังหวัดอะไรที่เด็กจบอนุบาลต้องไปครับ
กรุงเทพไงครับ โรงเรียนเยอะดี
ผิดครับ ที่ถูกต้องก็คือจังหวัดนครปฐมครับ เพราะว่าพอจบชั้นอนุบาลแล้วเนี่ยก็เข้าชั้นประถมต่อได้เลยนะครับ
แล้วรู้ไหมจังหวัดไหนมีแต่เณร
จังหวัดอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ก็พะเยาไงครับ พระก็เลยมีแต่พระเด็กๆ เป็นเณรกันทั้งนั้นเลย
เอาละเอาละงั้นผมถามบ้าง ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดไหน
กรุงเทพไงครับ
เพชร ผมอยู่นครนายก
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ทำไม มีปัญหาอะไร เดี๋ยวไล่ไปจังหวัดตะวาดเลยนี่
นั่นมันตราด
ถ้ายังมีปัญหา ผมจะส่งพวกคุณไปสอนห้องแม่ ห้องแม่สอน แม่ห้องสอน ถูกแล้ว จบนะจบจบจบไร้สาระจริงๆพวกนี้ จบได้แล้วจบ ไม่ได้เรื่อง
สนับสนุนโดยเจตาแบก is power power is steam ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับคุณ โอเล่สตรอเบอรี่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆ